เคล็ดลับที่ 12 เทคนิคการลดแรงต้าน ให้คุณถามคำถามนี้กับตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคุณทำไปเพื่ออะไร และต้องการสิ่งนั้นเพื่อใคร โทนี่ โรบินพูดว่าวันนี้ถ้าคุณต้องการสิ่งเหล่านั้น เฉพาะในครอบครัวของคุณ พ่อแม่สามีภรรยาลูกของคุณให้มีความสุข ได้ไปท่องเที่ยวตามที่คุณต้องการ ได้ไปทุกที่ตามที่ใจเราปรารถนา พลังงานมันก็จะเข้ามาเฉพาะในครอบครัวของเราแค่นั้น แต่ถ้าวันนี้คุณต้องการทำสิ่งนั้นเพื่อผู้คนจำนวนมากมายมหาศาล พลังงานมันก็จะเข้ามาหาคุณเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความคิดไอเดียสร้างสรรค์ดีๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้คุณลดความต้านทาน ลดความรู้สึกกังวลสงสัยในตัวเอง ถ้าวันใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการส่งต่อความรู้ดีๆ ไอเดียดีๆ และให้เขาเหล่านั้นตื่นรู้เหมือนกับตัวคุณเอง พลังงานมันจะพุ่งเข้าหาตัวคุณ และนั่นมันจะทำให้คุณลดแรงต้านต่างๆ ความกังวลสงสัยในตัวคุณเองต่างๆ คุณก็จะไม่มีข้อเหล่านี้เลย เพราะสิ่งที่คุณต้องการทำให้คนอื่นนั้นมันมากมายมหาศาล